ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวชุดอาหมวยใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นชุดอาหมวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นรูปแบบของกิจกรรมกสายฟรีนะครับคุณผู้ชม GM เอาของมาแจกเพียบเลยนะครับ วันตรุษจีนนี้ก็จะวันวาเลนไทน์อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ ชุดกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทรงผมสีขาวนะครับ เป็นทรงผมมัดสวยนะครับ น่ารักด้วยนะครับ แล้วก็มีแว่นกลมนะครับคุณผู้ชม เป็นแว่นอันนี้เลยนะครับ ส่วน ก็จะมีสีหน้านะครับ เป็นเหมือนเอาผ้ามาพันหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีชุดที่แบบมีเอฟเฟกต์ก้อนเมฆของจีนสีขาวๆติดไว้ที่แขนด้วยนะครับ ส่วนกางเกงก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับ จะเป็นสีสันสวยงามหลายสีมากๆเลยนะครับ แล้วยังไม่พอครับยังมี skin ปืนที่แจกในวันตรุษจีนอีกนะครับคุณผู้ชม ไหนไหนไหนนี่นะครับ เป็นปืน M1014 นะครับ เป็นของตรุษจีนนะครับลักษณะของปืนเนี่ยระยะบวก1แม่นยำลบ1เจาะเกราะบวก1นะคะ ก็เป็นค่า stat ที่ดีอยู่นะครับ พอใช้ได้นะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิว 2 อย่างนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนของที่เหลือที่แจกในวันตรุษจีนเนี่ยเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปแยกไว้พรุ่งนี้ละกันนะครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเล่นกับซาวตัวตึงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาถ่ายคลิปกับซาวตัวตึงเพื่อนของผมเองนะครับ วันนี้นะเราไปเล่น CC จัดอันดับนะครับ ผมกดเตรียมพร้อมก่อนนึงนะ เริ่มเลยซาวเริ่มเลยพูดกับคนดูหน่อย เริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มเลยซาวเริ่มเลย เราเปิดคลิปเสร็จแล้วสวย โอเคนะครับ เราสุ่มมาเจอใครบ้างครับนี่ UFO ไข่ดาวกับ 2400 TH นะครับ เดี๋ยวนะ อันนั้นมันวันที่ 2,400 ปีแล้วเนี่ยว่ะ 2,400 วัน ใจเย็นครับ ใจเย็น มา เรามากันแล้วนะครับคุณผู้ชม สาวทักทายคนดูหน่อย ทักทายคนดูหน่อย เยส พูดดังๆหน่อย พูดดังๆหน่อย ไม่ต้องเขิน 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 คนดูมีต้อง200กว่าคนไม่ต้องเขิน แป๊บนึงนะผมขอเลื่อนกล้องไว้ที่อื่นก่อน มันจะได้ไม่เกะกะเวลาเล่นนะครับ สาวสาวสาวทักทายหน่อยดี เอออย่าเขิน โดนหัวไปเม็ดนึงแล้วมันก็ล้านไม่เป็นไร ไปหากันได้นะครับเกม นี่ครับ ตอนนี้ โอ้ยสาวเขินจนแตกคนแรกเลยเหรอ เอ้ยอย่าเขินมากดิ แตกคนแรกและ อย่าเขินมากสาวอย่าเขิน
โอ้ไม่ดีเลยอ่ะ มีตัวลอยโอ้โห เออ ตัวนึงอีกตัวนึงเหมือนกันอีกตัวนึง เออ
โอ้ยทำยาก่อน
มันเหลือตัวเดียวละกัน
อุ้ยชุบเพื่อนก่อน
คุณกันชุบเพื่อนก่อนก็ได้
มา
คุณกันเข้าเลยมันเจ็บแล้วเข้าเลย
คุณผู้ชมเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเอาเรื่อง
มาดิ เอาหาย
เอ้าอยู่ไหนวะ
อ้าว
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
หาย เอ้ยเกินหายอ่ะใช้หาเคียงการสังเกตว่านี่
เฮ้ย โอ้ย มันอยู่ตรงนี้เพื่อนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Double kill.
ตอนนี้ UFO ไข่ดาวเป็นตัวแบก
เพื่อนดักวงมาเลยเพื่อนดักวงมาเลย
เพื่อนระวังระวังไอตัวนี้มันยิงเก่งมันยิงเก่ง
ดักวงมาเลย
เลย เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องไฮไลท์ก็ได้
เย็ดเพื่อนวัดอ่ะเพื่อนวัดเลยเย็ดเย็ดเพื่อนวัดว่ะ
เย็ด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 วัดเลยไม่ต้องตั้งไอบอลเพื่อนคนจริงมันต้องวัดคนจริงมันต้องวัดวัดกันไปเลยวัดมาเลยเออ หัวแตกอย่างคมว่ะ เพื่อนคมเกิน
นัดเดียวเองนะแพ้เหรอ
UFO ไข่ดาวยิงคมเกินจังหวะนี้
ใจเย็นเพื่อนอย่าซ้ำศพเขาเพื่อนใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเขาเชิญมาด่า เฮ้ยสาวทักทายคนดูหน่อยดีเล่นไม่เขินจะเล่นไม่ออกเลยหรอ ทักทายคนดูหน่อยสวัสดีคนดูขอพูดดังๆขอพูดดังๆเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ
โอ้ยเอออย่างนี้แหละคนจริงมันต้องพูดอย่างนี้ไม่ต้องเขินมีคนดู200คนไม่ต้องเขิน เอาเรื่องตอนนี้เราขอเล่น MP5 หน่อยละกัน เดี๋ยวอ้อมเขาก่อนดีกว่า คุณผู้ชมเคยเป็นไหมเวลาเราอ้อม เขาฝั่งขวาศัตรูไปฝั่งซ้าย พอเราอ้อมไปฝั่งนู้นเนี่ยดูลูกศรยิงเห็นนะไปฝั่งนู้น แล้วก็มาตรงนี้ มันก็วนไปวนมา แล้วสุดท้ายก็มาเจอกันตอนท้ายวง จะเป็นอย่างผมปะ สวย สวย เฮ้ย UFO UFO สู้ UFO UFO สวยระวัง UFO ระวังระวัง UFO อีกตัวหนึ่ง ยิงเลย 2,400 วัน 2,400 วันยิง เลย มันพันยาแล้วสิ2,400วันมันพันยาอยู่มันพันยาอยู่
เบอร์สี่
ไม่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร1-1ละคะแนนก็สูสีอยู่อ่ะ ยังเราพอมีโอกาสพลิกเกม
มีเงินซื้อ
พอมีอยู่อ่ะแต่ซื้อไอโวไม่ได้เลย ซื้อได้แค่ MP5 ถ้าเกิดว่าจะโหด เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะทีมนี้เอาเรื่องนะ
เหมือนกันแล้วว่าเราต้องแข่งกันเนี่ย
เอานะสกอร์1-1แล้วว่าเคโดเอาเรื่อง
น่า ใกล้
เจ็ดโดต้องพูดว่าเจ็ดโดโรนัลโด
หน่อยนะ มันจะท้อนอ่ะ
เอ้ยพูดเลยดีเวลาเล่นเกมอ่ะพูดหน่อยจะได้ยินเสียงนายเข้าคลิปได้ไง เอาดีเอาดีโอ้ย โอ้ยไอตรงนี้เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้ยิงคมไอตรงนี้ยิงคมระวังด้วยซาว ไอตรงนี้แหละมันยิงคม เดี๋ยวดูหน้าให้ โอ้ มันอยู่บ้านเหลืองหมดเลยอะซาวมันอยู่บ้านเหลืองหมดเลย มันอยู่บ้านเหลืองหมดเลยซาวมันอยู่บ้านเหลืองหมดเลย
First blood.
ไว้ โหไม่อยากย้อนหรอกคะแนนนี้เฮ้ย สวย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  ระวังหลังเล่นซาว
Double kill.
พันยาแป๊บเดี๋ยวแตกแบบไม่รู้ตัวอีก
เฮ้ยมันน่าจะไปชุบคนที่เรายิงตัวจบไป
มันอยู่ไหนวะ
เราก็ใช่อยู่
โอ๊ย โอ๊ยมันอยู่ตรงเราซาวมันอยู่ตรงเรา มันอยู่ตรงบ้านเหลืองอยู่แต่ว่ามันไม่ได้อยู่บนปูบ้านเหลือง
นี่มันรู้มากโอ้โหเล่น
Kill.
กากเลย
เออมันไม่ได้กากแต่มันมีเยอะกว่าเท่านั้นเอง
เฮ้ย อ้าวเบอร์สี่ออกอีกแล้ว เออไม่ใช่เบอร์สี่เน็ตปิงเบอร์สี่ไม่ได้ออก คุณการระวังนะ
เฮ้ย เอ้า
ไม่ได้โปรหรอกแต่เราร้องเฉยๆว่าแต่ฟัก
ตานี้ซื้อปืนอะไรดี
ตอนนี้เอาจริง
M500 ละกัน โอ๊ยต้องเด้งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง สงสัยต้องใช้สเต็ปแล้วล่ะ ตัวมันมาฝั่งไหนวะสาว ช่วยดูหน่อยดิ มาฝั่งไหนมาฝั่งไหน น่าจะอยู่ตรงเบอร์2นะแต่เราต้องค่อยๆดันนะ ถ้าผมหาเข้าไปจะตายหมด มาดันเถอะซาวดันเถอะไม่ไหวแล้วดันเถอะ ดันเถอะเราตั้งรับไม่ไหวแล้ว ต้องดันแล้ว
เมื่อกี้เราอยู่คนดูเมื่อกี้ผมอยู่วีไฟ เข้ามา
มีตัวหนึ่งมาทางนี้เบอร์10
นะคุณระวังหลัง ระวังหลังนะ
โอ้ยโอ้ยอีกตัวหนึ่งเพื่อนตัวเสื้อดำ ตอนนี้นะครับเหลือตัวเสื้อดำกับตัวอะไร ตัวเสื้อดำกับไอตัวตึงๆอีกตัวนึงสวย
เพื่อนต่อยว่ะเพื่อนต่อย
เพื่อนตัวเสื้อดำมาตัวเสื้อดำมาช่วยยิงตัวเสื้อดำเพื่อนยิงตัวเสื้อดำเลย เอา
เพื่อนเรามีอะไรเพื่อนเราไม่
เพื่อนมันพันยาแล้วมันพันยาแล้ว
แล้วเพื่อนมันทุกกัน
เยโดเอาเรื่องว่ะ UFO ไข่ดาวกดไลค์ไปให้หนึ่งทีหน่อยละกัน โอ้คลิป11นาทีแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้คลิป ของผม11นาทีละ memory จะเต็มก่อนเปล่าวะ
นี่ตอนนี้
ไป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 
ไปไปไป
ไปไปไป เสียงดูรู้สึกร้อนมากไปเลยไป โอ๊ย ยาหมดแล้วเก็บไว้ก่อนก่อน เฮ้ยทำไมตั้งไอวอลไม่ได้ ตั้งไอวอลไม่ติดมาชุบหน่อย
จิวอยากเล่นด้วย
เมื่อกี้ตั้งไอวอลไม่ติดมาชุบหน่อย
First blood.
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้เราอยู่หลังไอวอลเราอยู่หลังไอวอลชุบได้ อุ้ยมันรีบซ้ำเลยว่ะคนนี้ ไม่เป็นไรตั้งไอวอลให้ปิดก็ไม่เป็นไร ตั้งไอวอลไม่ติด เราก็เคยเจอประสบการณ์นี้นะที่แบบยิงมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบยิงหัวไปหลายหลายนัดแล้วอะ damage ประมาณ100 500ได้มั้ง นั่นแหละ
หัว
มันไม่ตายไม่คือมัน
การสายเปียที่
เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับ
อยู่อะหัวใจแตกสลายอะ
Free Fire เยอะมาก ประสบการณ์เกี่ยวกับ Free Fire เยอะมากนะคะผมทั้งเจอ bug ทั้งเจออะไรก็ไม่รู้นะครับที่ ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับ Free Fire เยอะมากนะครับ
เราว่า
bug ไอวอลไม่ติดผมก็เจอหลายครั้งหลายครายิงหัวหลายนัด ก็ไม่ตายนะครับ ผมเคยเจอประสบการณ์ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้มันมีตัวอยู่บนหลังคาตัวนึงว่ะ และอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ครบอยู่มีจอครบอยู่
เฮ้ย เอาเรื่อง
First blood.
อุ้ย ยิงคนบนอากาศได้ไงวะ กดไลค์ไปให้หน่อยแล้วกัน ผมว่าตานี้แพ้ผมไม่เป็นไรนะมันก็แค่เกมนะครับ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็แค่เกมมันก็แค่เกม
รถอีกแล้ว คุณการเราว่าเราจะไปทำกิจกรรมก่อนนะเดี๋ยวเเดี๋ยวเราเชิญมานะ
จำไว้นะครับทุกคนว่าอย่าหัวร้อนกับเกมมากเกินไปนะครับ อย่าหัวร้อนมากเกินไปนะครับ เวลาแพ้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าหัวร้อนจนเกินไปนะครับคุณผู้ชม เวลาเราจะด่าเพื่อนในทีมหรือเพื่อนในทีมหรือว่าเพื่อน อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือ ด่าแบบไม่ต้องเปิดไมค์นะครับนินทาแบบ ด่านินทาแบบไม่ต้องเปิดไมค์นะครับคุณผู้ชมเวลาจะด่านะครับ ก็ด่ากันกับเพื่อน คนที่รู้จักสองคนนะครับ ไม่ต้องไปเปิดไมค์ด่าเขานะครับ ถ้าด่าเขา ทุกคนคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าด่าเขาในเกมอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนสุ่มแล้วเล่นอย่างเช่นว่าเพื่อนสุ่มเล่นกากน่ะ แล้วเวลาเราไปด่าเขาอ่ะ เราก็ไม่กลัวเขาเอาเรื่องใช่ปะแต่พอเราอ่ะไปด่าเขาคนที่ไม่รู้จักในชีวิตจริงเขาก็จะหาว่าไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าว่าไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับ ห้ามไปด่าคนอื่นนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ ผมจะสอนเอาไว้นะครับ ว่าห้ามด่าคนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ มันก็แค่เกมนะครับ เกมแพ้มันก็เล่นใหม่ได้นะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย เอาไปบอกเพื่อนด้วยนะครับ บ๊ายบาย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 